สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราจะมาพาทำพริกหวานยัดไส้หมูสับนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ มีหมูบดนะคะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปสัก1ช้อนของเราทำไว้เป็น2ก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อย แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ เรามีน้ำมันงา เราก็เติมน้ำมันงาไปด้วยนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าไปสัก2-3ช้อนค่ะ เพื่อว่าให้หมูเรานิ่มๆนะคะ ไม่ได้แข็งกระด้างนะคะ ส่วนผสมครบแล้วเราก็คนผสมหมูจนเข้าเนื้อกันดีเลยค่ะ คนนานๆนะคะ เนื้อหมูก็จะเหนียวข้นขึ้นเลยค่ะ เราดูนะคะ เนื้อหมูเราจะนิ่มนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ คนส่วนผสมได้ที่แล้ว เราก็เก็บใส่กล่องนะคะ แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำพริกหยวกอบตอนไหนเราก็เอาออกมาทำได้เลย วันนี้เราหมักไว้ตอนเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเช้าเราก็จะมาทำพริกหยวก แล้วก็ อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันไปกินทำงานกันค่ะ สำหรับพริกหยวกเราก็มาล้างทำความสะอาด ผ่าแล้วก็นำขั้วออกนะคะ แล้วเอาไส้เม็ดในออกค่ะ ทำแบบนี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ด้านในนะคะ ที่สำหรับเราจะยัดหมูที่เราหมักไว้เป็นไส้อยู่ด้านในค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ล้างคว่ำให้น้ำตกให้แห้งดีนะคะ นำหมูใส่ไส้เข้าไปในพริกหยวกเลยค่ะ แล้วก็วางเรียงในหม้อทอดนะคะ ต้องการทานมากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถทำได้ที่ต้องการนะคะ เมนูนี้สามารถเก็บไว้ได้ค่ะ ต้องการทานก็สามารถนำเอาออกมาอบตอนไหนก็ได้นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ทานร้อนๆอร่อยนะคะ แล้วก็ยัดเท่าที่เราต้องการทานได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปอบกันค่ะ อบในหม้อทอดเราใช้ไฟ 180 องศา เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็นำออกมากลับค่ะ กลับด้านนะคะ แล้วเราก็เข้าต่ออีกสักประมาณ 10 นาทีค่ะ จะได้เหลืองหอมทั่วๆกันนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้ไม่ยากเลยค่ะ อร่อยมากๆด้วย สะดวกมากเลยค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ